คิงไอ้เหี้ยนี่มาแย่งอย่างเงี้ยได้มึงแย่งได้มึงแย่งไปอุ้ยโอ๊ยกูเจอโปรอีกแล้วกูเจอโปร โอ๊ยโปรไอ้เหี้ยอ่ะ กิจกรรมวันนี้ใครทายถูกว่าพี่ตายไปกี่ครั้งจะสุ่มแจกไอดีไก่ตันหมัดก๊อตอย่าลืมดูคลิปให้จบล่ะ บทแรก วันนี้ เราจะมาเริ่มตั้งแต่หนึ่งใหม่เลย เพื่อที่ว่าเราจะได้เรียนรู้เกมมากขึ้นไปอีกนะเพราะว่าผมยังไม่เซียนเรื่องเกมนี้เท่าไหร่ ผมจะเริ่มเอาตัวรอดตั้งแต่ อี พี หนึ่งยัน อี พี เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะน้องๆช่วยติดตามกันด้วยนะ step ในการฟาร์มของผมนะผมก็จะเอา monster ทั้งหลายเนี่ย มารวมๆกันเดี๋ยวลองดู step ผม ผมจะเพิ่ม speed เพื่อให้ดูไวขึ้นนะในการฟาร์มของผมเนี่ยคือเราก็จะรวม monster มาห้าตัวอย่างนี้แล้วเราก็จะฟาร์ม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 แล้วเราก็เก็บ quest เก็บ quest เก็บ quest คุยอะไรเนี่ยมึงคุยอะไร มึงทำไม มึงเป็นใครเนี่ย โอ๊ยมันหายไปแล้ว เอาล่ะเรามาดูที่ Blox Fruits Dealer มันซื้อได้ตอนเลเวลเท่าไหร่วะ โอ้โหอย่าว่าแต่เลเวลเลยตังกูก็ยังไม่มีเหี้ยเอ้ย เอาไงดีวะเราจะฟาร์มโดยการใช้ดาบไปก่อนแล้วกัน
Okay.
ดาบว่าเป็นสิ่งแรกเลยที่ต้องมีอ่ะผมว่า คาตานะหนึ่งพันซื้อไปเลยหนึ่งพันเบลีเองกระจอกมาก ราคาโคตรดีเดี๋ยวเราจะนั่งเรือไปเกาะต่อไปนะเพราะตอนนี้เราเวลสิบแล้ว เราจะไปเกาะมังกี้ก็คือไอเกาะที่มันเป็นป่ามีลิงอะ ลิงเจี๊ยกเจี๊ยกลิงเจี๊ยกเจี๊ยก ในที่สุดผมก็มาถึงเกาะที่สองกันแล้วนะ เดี๋ยว set home point กันเลยอย่างแรกเดี๋ยวตายแล้วไปเกิดเมืองแรกอีกอ่ามา เจอลิงเจี๊ยกเจี๊ยกลิงจักจักเดี๋ยวก็จะปรับ speed ให้ดูนะน้องๆว่า step การฟาร์มลิงของผมนะเป็นอย่างไร คือมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะก็ฟาร์มเหมือนที่น้องๆเคยฟาร์มนั่นแหละแต่พี่ก็แค่อยากมาเริ่มหนึ่งใหม่ เพื่อความเฟี้ยวนะ มันจะเป็น อี พี แรกของพี่ที่พี่มาเริ่มเอาชีวิตรอดตั้งแต่เกาะหนึ่งยันเกาะสุดท้ายนะมันเป็นเส้นทางแห่งโจรสลัดนะน้องๆเดี๋ยวเรามาดูกันเลยวิธีการฟาร์มของพี่นะพี่ก็จะรวม monster นะเหมือนเดิมเหมือนที่เคยบอกกันไปนะ เราก็จะฟาร์มเอาเลเวลไปก่อนช่วงแรกๆเราก็จะเก็บ quest ตรงนี้นะ มาเอา quest ไก่นี่ด้วยเพื่อเลเวลจะได้ไวนะโอ๊ยข้างล่างมีอะไรไม่มี ส่วนเลเวลต่างๆเนี่ยมันก็มีความสำคัญของมันนะเลเวลของเรานี่ถ้ามียิ่งเยอะค่าพลังก็จะยิ่ง up ได้เยอะนะน้องๆ เดี๋ยวเราลองเล่นๆกันไปเรื่อยๆอึรับกอริลล่าเลยสัตว์ มา กูไปรับกอริลล่าละกูจะล่ากอริลล่าละ กอริลล่า มันมีแค่สามตัวเองเหรอวะมันดูช้าจังวะแล้ว quest ให้เก็บต้องแปะเอ้ยไอเด็กเคียนี่แม่งมาจากไหนเนี่ยมาแย่งรัดกูมึงเดี๋ยวแม่งเจอกูแน่ skin แม่งเหมือนตัวละครเกียนเส้นเลยนะทุกคน ใครเคยดูเกียนเส้นบ้างวัยรุ่นยุคสองศูนย์ต้องเคยดูนะ มาลองหน่อยพวกมึงอะ โหยเลือดเราจะหมดว่ะ แต่เราก็มี step ที่เชี่ยวชาญและชำนาญมาตั้งแต่ยุคสมัยเราเป็นราชาโจรสลัดนะ เราช่ำชอง เดี๋ยวเราแอบแป๊บ เออ พระเอกย่อมมาทีหลัง เกลียนเส้นเหรอมึง ตัวแม่งเหมือนตัวเส้นนะครับทุกคน เกลียนเส้นเหรอ คือเราก็ไม่เข้าใจนะว่าเราจะตีทำไมในเมื่อเราเวลแรกๆแทนที่จะไปลุมตีกอริลล่านะ แต่ผมจะตายแล้วเดี๋ยวผมเอาค่าพลังเอาหนีแม่งก่อน เออเออ มึงตีกูเจ็บเหลือเกินมากูอัพค่าพลังเรียบร้อยแล้วมึงเจอกูแน่ มึงเจอกูแน่ โอ้ยโอ้ยกอริลล่าแม่งทุบผมหน้าไอ้ควายโดนกอริลล่าทุบไปดิโง่ ต่อจากนั้นผมก็ได้นั่งฟาร์มกอริลล่าธรรมดาไปสามวันสามคืน หยอกหยอกหยอกนี่อ้อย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  กอริลล่าคิงกอริลล่าคิงไอ้ที่นี่มาแย่งอย่างเงี้ยได้มึงแย่งได้มึงแย่งไปอุ้ยโอ้ยกูเจอโปรอีกแล้วกูเจอโปร โอ้ยโปรไอ้เหี้ยอ่ะ หมูหยอง Shop การันตีความปลอดภัยไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ราคาอย่างถูก ครบจบในร้านเดียว สนใจเข้าไปดูเพจหมูหยอง Shop หลังจากที่เราเก็บเลเวลไปได้สักพักนะ เราก็จะไปเอา quest กอริลล่าคิงแล้ว มันได้ อี เอ็กซ์ พี กับเงินเยอะขึ้นนะ มาดิกอริลล่าคิง ฟันฟัน อุ้ยตะกี้ skill เท่ๆอ่ะ โอ้ย เออ เส้นทางการเป็นราชาโจรสลัดนี่มันยากจริงๆเว้ยต้องมาสู้กับกอริลล่าที่แม่งโหดชิบหาย แถมว่าเราต้องใช้ bug เกมด้วย คือล่อมันมาติดนะ แล้วเราก็ฟัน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 แม่ง แต่เวลามันทุบเราก็ต้องเดินหนีนะไม่งั้นโดนวงกว้างนะ มันเป็น skill พื้นที่นะทุกคน
Okay.
เออ ตายยากตายเย็นตายสักทีเลยไอ้เหี้ย โอ้ย หมัดต่อยแม่งเลยจบจบไป อัพค่า status เดี๋ยวไปเมืองถัดไปกันแล้วนะทุกคน เราจะไป เกาะที่มัน quest แนะนำโอ้โห ห่างไกลเหลือเกิน สี่ร้อย เมตร มามาเรือกูยังอยู่ โอ้ยอายุเมโวอยู่เมโด อันนี้อัสเน ขึ้นเรือแล้วมันก็เอา feel ประมาณนี้นะ อารมณ์มันขึ้น โอ้ย เราเจอโจรสลัดกลุ่มใหญ่ว่ะ น่ากลัวชิบหายเลย เรือแม่ง โอ้โห มันมันไล่ยิงเราเว้ย ดูเดดูเด ไอเด็กเหี้ย ดูดูเหมือนว่างไอสัตว์ไม่มีเหี้ยอะไรทำไง ไปฟาร์มไปเด็กเหี้ย อย่าไปยุ่งกับกู อย่ามายิงเรือกูนะเรือกูเล็ก เรือนี่สมัยเหมือนตอนลูฟี่ออกกับออกโจรสลัดกับโซโลนะ คือลูฟี่ไปเจอโซโล เรือเล็กที่หายโอ้ดูดูดูมันยิงดูมันยิงเดี๋ยว set home point ก่อนเดี๋ยวตายหายเฮีย มามาเอา quest เลย เราก็ต้องไปตีโจรสลัดก่อนแหละเพราะเราเพิ่งเวลจะสามสิบสองเองนะเราก็ต้องรับ quest ที่มันเหมาะสมกับเลเวลเราก็จะใช้ step ฟาร์มเดิมเลย เอา monster มารวมๆกันมา มา up ค่า status ก่อนกูไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะ monster แม่งเถื่อน โลกนี้มันอยู่ยากนะโลกแห่งโจรสลัดนะ เดี๋ยวเราก็จะลองไปดูนะเอ้ยตรงนั้นมันมี เอ็น พี ซี อะไรแปลกๆวะขอดูหน่อยดิมึงขายอะไรอุ้ย sword dealer มันต้องมีดาบดีๆแหละดาบดีๆที่จริงใจ สัตว์ แพงเหลือเกินหมื่นสอง บาร์กี้กูรอวันที่จะได้เจอมึงอยู่วันเนี้ย ไปฟาร์มก่อนแล้วกันมาเดี๋ยวไปฟาร์ม step ต่อไปก็คือ มันอาจจะเป็นลูกน้องบาร์กี้แหละไม่รู้ชื่ออะไรผมเรียกว่าไอ้บูธแล้วกัน Brute Can you speak English Fuck you Fuck you too เอาล่ะตรงนี้ผมก็จะปรับเป็น speed คูณสามให้นักเด็กดูนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลาน่ะเราก็ฟาร์ม step ตรงนี้ไปประมาณเกือบ โอ้ตรงนี้ผมผมตี monster กว่าจะเลเวลห้าสิบเนี่ยผมตีไปประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะคือมันเสียเวลาระดับหนึ่งอะเพื่อวันนี้ผมจะเจอบาร์กี้นะ ผมอยากลองกับบาร์กี้ดูว่ามันเจ๋งแค่ไหน เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยว่า step ฟาร์มผมเป็นไงฟาร์มมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละรอดูแป๊บนึง เราจะมาเช็คราคาหมัดซันจิกันนะหมัดขาดำนั่นเองราคาเท่าไหร่วะโย่ โอ้โหแสนห้าไอ้เหี้ยอย่างแพง กูมีอยู่หกหมื่นเจ็ดเดี๋ยวรอก่อน กูชนะบาร์กี้ได้เมื่อไหร่ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมรับ quest บาร์กี้แล้วผมจะไปฆ่าบาร์กี้เลยละกัน
Okay.
มาบ๊อบบี้คือในนี้เขาเรียกว่าบ๊อบบี้แต่ตัวจริงของมันคือบาร์กี้นะทุกคนนี่แน่ มาเด้ บาร์กี้เหรออุ้ยเหยียดเคแมงแยกล่างแยกชิ้นส่วนเหมือนผลปีศาจมันนะ อุ้ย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 ลูกน้องช่วยลูกน้องช่วยมาดิเดี๋ยวเราจะหาจุด bug ก่อนโอ้โหมันตีแรงเหมือนนะบาร์กี้เนี่ย อุ้ยจุด bug ตรงนี้ไม่ได้เว้ยเออ เราต้องหาจุด bug ให้เจอนะว่าตรงไหนสามารถตีมันได้นะเพราะว่า skill มันเนี่ยถ้าเราโดนไปทีนี่คือเจ็บเจียนตายเลยนะทุกคน โอ้ยโอ้ยนี่ตรงนี้ได้ไหมเอ้ยตรงนี้ไม่ได้เว้ย เอ้ยตรงไหนดีวะตรงไหนถึงจะเหมาะสมวะเดี๋ยววิ่งดูก่อนนะ โอ้ยมามามาตามมาตามมาลูกลูกลูกตามมาอื้อฟันไปทีมามาอื้อ โอ้ยโอ้ย เจเจเจนะแล้วกูเจนะ กูเจไม่ถึงแปดนะมาดิ อื้ออุ้ยมันตีเราทีดอกละห้าสิบนะทุกคนเนี่ยแรงมากอุ้ยโดนอีกดอกนึงคือล่วงอะหนีก่อนหนีก่อน อู้มันแยกร่างมันแยกร่างมันแยกร่างแยกชิ้นส่วนเหรอมึงหมัดอื้อหมัดฟ้าประทานมาดิ เฮ้ย เออตรงก้อนหินเนี้ยอาจจะเป็นไปได้ที่จะบั๊กได้ บั๊กได้ไหมบั๊กได้เอ้ยบั๊กได้ว่ะทุกคนแต่ไม่รู้จะรอดจากมันไหมนะเดี๋ยวแม่งใช้ skill นี่ผมก็ตายเลยอ่ะคอยดูดิ เออ นั่นไงกูว่าแล้วกูตาย สัตว์ แม่งใช้ skill ใส่กูกูว่ากูจะไม่ตายแล้วนะ อี พี เนี้ยไอ้เชี่ยแม่ง ตายไปสองสามรอบแล้วกูมาดิ เออหมัดฟ้าประทาน
Nope.
แม่งจมูกแดงว่ะ เจอผมแดงแชงคูดหน่อยไหมล่ะเพื่อนมึงอ่ะไอสัตว์มาดิ ใครเคยดูวันพีซนะคือทุกคนผมแนะนำว่าเล่นเกมนี้ต้องดูวันพีซนะใครไม่เคยดูนี่ต้องไปดูเลยแม่งมีเป็นพันตอนเลยการ์ตูนเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ คือโอ้แปลงร่างแปลงร่างแปลงร่างอันนั้นนั่นนั่นแน่ไม่ได้แดกไม่ได้แดกกูหรอก คำเหี้ย มาดิมาดิมาดิอู้ชนะแล้วโอ้ได้ อี เอ็กซ์ พี ตั้งสี่หมื่นห้าพันนะทุกคน ใช่ปะใช่ อี เอ็กซ์ พี ปะเออใช่แหละไอสัตว์ไป เอ้ย อี พี นี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะทุกคน เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะไปเกาะถัดไปกันนะ คือเนี่ยเราก็ฟาร์มหนังมาได้ต้องเยอะนะได้ตั้งเจ็ด แล้วก็ได้ scrap metal มาตั้งแปดอันนะทุกคนโหสุดยอดไปเลย ไว้เจอกัน อี พี หน้าเราจะไปเกาะไหนกันต่อเดี๋ยวมาดูการชีวิตรอดของพี่กันนะทุกคน ใครกำลังมองหาไอดีไก่ตันไอเทมต่างๆใน Blox Fruits เรามีร้านแนะนำ หมูหยอง Shop ร้านนี้ก็จะมีสินค้าหลากหลายรูปแบบให้เลือก เราลองกดลิงก์ไปกันเลย เข้ามาหน้าเว็บก็จะมีให้สมัครสมาชิกแล้วก็เข้าสู่ระบบ เพื่อทำการสั่งซื้อสิ่งของต่างๆภายใน Blox Fruits โอ้โหสินค้ามีตั้งมากมายเลยนะท่านผู้ชม มีทั้งแพ็กการันตี วี สี่ วี สี่ ขั้นสิบกล่องสุ่มเยอะแยะมากมายให้ไปเลือกซื้อกันเลยกดลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชม